นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้เจอ grammar เรื่องอะไรนะคะ instruction เลยบอกว่า choose the most appropriate option ให้เราเลือกค่ะตัวเลือกที่เหมาะสมมากที่สุดนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เลย ตัวโจทย์ค่ะบอกว่า Marcus Rashford play in this match than the previous one นะคะอ่ะ Marcus Rashford play in this match than the previous one คือ Marcus Rashford เนี่ยน่าจะเป็นชื่อคนเนาะ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ชื่อเฉพาะเนาะเล่นค่ะในแมตช์เนี้ยนะคะ เล่นในตานี้เนี่ย than the previous one ค่ะถ้ามี than มายังไงก็น่าจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบแล้วเนาะ comparison นะคะอ่ะ previous one ก็คือแมตช์ก่อนหน้านี้เนาะ ตัว one ตรงนี้จะไม่ได้แปลว่า 1 แล้วเนาะ แต่ว่าจะเป็น pronoun ค่ะทำหน้าที่เป็น pronoun แทนละนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาพูดถึง match อยู่ถูกไหม อันนี้ก็น่าจะหมายถึงว่าเป็นแบบ match previous ก็คือก่อนหน้านี้นั่นเองมีการเปรียบเทียบนะคะว่าตาเนี้ยนะคะเล่นได้ดีกว่าเมื่อตาที่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้เลยใช้อะไรดี choice A good ค่ะ เป็น adjective แปลว่าดีถูกไหมคะ B well เป็น adverb ค่ะ ก็คือดีเหมือนกันแต่ว่าขยายคำกริยา choice C more good ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นรูป comparison หรือเปล่า ส่วน better ค่ะ อันนี้แปลว่าดีกว่า ถูกไหมแปลว่าดีกว่า ทีนี้ค่ะเราจะใช้ยังไงดี ที่แน่ๆ choice A กับ choice B เราตัดทิ้งถูกไหมคะ เพราะว่าต้องอยู่ในรูป comparison เนาะเพราะฉะนั้นตัว good กับตัว well เนี่ยไม่ใช่รูป comparison ตัดทิ้ง เหลือ more good กับ better ค่ะ ใช้เป็นรูปไหนดีใช้เป็นรูปไหนดีคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ comparison เนาะ ตัว good นะคะ ตัว well เนาะเขาจะมีรูปพิเศษค่ะ ถ้าขั้นกว่าเนาะใช้ด้วยกันเลยก็คือ better นะคะ แล้วก็ best คือดีที่สุดเนาะเหมือนกับคำว่าอะไรคะที่มีรูปเฉพาะของมัน bad นะคะbad worse นะคะ แล้วก็ worse นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้พวกนี้จะเป็นรูปพิเศษเนาะต้องระวังนะ โอเคค่ะ ทีนี้เลย ใช้อะไรคะคำตอบชัดเจนขนาดนี้แล้ว ข้อนี้ตอบข้อ D dog เนาะ จะได้เป็น Marcus Rashford play in this match better than the previous one นะคะ ก็คือ Marcus Rashford เนี่ยเล่นตานี้ได้ดีกว่าตาที่แล้วเนาะ จริงๆ Marcus Rashford คือนักบอลนะคะอ่ะโอเคเลย เพราะฉะนั้นค่ะ ก็รู้ vocab แม่น grammar ไม่พลาด error เก่งภาษาอังกฤษกับครูวา Together ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together